เออ เอาเออจ้ะมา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 จากฟังนั่งฉันได้เข้าเบาอย่างจากฟังนั่งเป็นพญานาค
ม่วน โอ้
ครับผม
ว่ามันธรรมดานี่ถ้าคิดเนี่ย เออเอารับขันทับกันฉันตัว
ค่ะปู่
เออ เออขันไม่ร้อนขันพระเราวะเอออันไหนอีกเหมือนมีหยังไหน
อัน เพิ่นฝากชุดมาแล้วก็ร่วมทำบุญ เอฟ เอฟ ซี เฮาสร้างน้ำปูเลยค่ะ
เออเอามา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  ที่นางลบเปียบ กลับมาหางแห้งเอา
เอฟซี ปู่ตา ค่ะ
เอฟทีปูตา พอไม่หัดเอฟที
ครับผม
ว่าคักว่าไหนว่าคักว่าไหน
เอฟซี ปู่ตา
ไม่หัดเอฟทีปูตา
อืม
เสียกเสียปูตา
ครับผม
มารอแท้บาทใช่ไหม
รอบ่ล่ะปู่
อืม
บาทที่เท่าบาทที่เท่าบาทที่เท่าถือว่าได้ใช้เพลง
<laughs>
ว่าได้เสียงงาม มาหาแห้งกับงามแต่ว่าถือพอเพราะ
โอ
ครับผม้
เขาเกี่ยวกับงาม แต่ถือพอมาได้จากคน
ถือพ่อบ่ได้เนาะ
พ่อใช้แล้วลอกขึ้นเลย คักไหมคักไหม เออหายไม่เถอะไม่หนักไม่เถอะไม่หวานนะลูกเออหายเงินไหลน้องหายท่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า
สาธ
ให้หูยังยังเหลี่ยม
ุ
ให้โชคให้ตาให้เงินไหลน้องขอให้ท่องไหลมาแตกยาวยาวคือปูหลังแตกแตกยาวยาวนี่
ค่ะแม่
ครับผม
เอาคนไม่โชคไม่หลากหลายดิ ไม่โชคไม่หลากหลาย ตั้งแต่เอาปูหลังแตกไปว่าฉันว่า อ้ายฝันดีหลายอีพอฝันดีหลายได้ยุ่ว่าฉันผู้ใดก็ได้ผู้ว่าใดก็ว่าใดผู้ว่าใดก็ว่าว่าใดนี่เลขหลายตัวป่านนี้ว่าชื่อดักว่าฉันว่า ทิพหายมาว่าฉันว่า
<laughs>
เจ้าหายพอนี่ว่าว่าถือกัน
ครับผม
ขั้นถือกันดีขั้นว่าถือกันตรง
โอ
ครับ
ว่าเป็นจังฉัน
้ เพลงใส่ละปู่
มันอยู่กับดวงกับทิ้งเจ้าของก็ยอมรับดวงเจ้าของได้ไหม
อืม
คนก็ได้เนาะเจ้าของผู้ให้กับเจเพิ่นว่าผู้ว่างสัตว์
อืม
เออมันจังชันตัวเขาถือได้เออ
อืม
ก็ต้องยอมรับตัวเอง ต้องรอเวลา การกินการท่านก็ต้องรอเวลาเออแต่ของกินท่านว่าทอเพิ่นคอยเป็นคอยไปพ่อก็คอยเวิ้งเรื่องไม่ลา มันหลายผู้หลายคน ที่ให้ใจตั้งงบตั้งใจจะของกับว่าไรดีแม่นบ่แต่นางชะลอชะแลอยู่เหนียงว่าไร
แม่นอยู่พ่อ
อีนางแตงโมลูกโตมาเลิกกับว่าหัวหนองจิ้มแล้วรวยก็ยังไม่ได้เลย
วันนี้
เออ
วันนี้จะพาเด้อปูเด้อ
อีนางนาคน้อยและอีนางนาคใหญ่ก็ยังไม่ได้เลย เกี่ยวกับมาหาแห่งเขียนชื่อๆก็ยังว่าได้
อืม
ครับผม
มันไปจังชันได้ดวงทิ้งข้อนนั่นน่ะ
ครับงานอยู่
อืม
เออคือมาให้โตตรงแล้วว่าป้องโลดว่าชันว่าบาทที่
ปู
อืม
ท้องขั้นป้องบาทเดียวที่ได้อยู่บ่ละบาท มาคักมาแม่
<laughs> อืม
หาว่าหาว่าเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
ว่าไปให้ตายดอกเอาค่อยเป็นค่อยไปพอเบิ่งพอแง่งเรื่อยๆดวงชิ้นจะของก็ท่านมาหอดมากับว่าท่านได้ละอันไหนก็ได้ อดเอาชักก่อน ขั้นตายตายจะโดนแล้วตายจะเกิดขึ้นมา แสดงว่ากรรมว่าท่านเหมิด
แม่นอยู่ปู่
กรรมว่าท่านเหมิดต้องชดใช้กรรมไปอีกนาน เกิดเป็นมนุษย์เพิ่นว่า ต้องชดใช้กรรมไปอีกโดนขั้นชมบังว่าทุกคนมีเงินว่าทุกคนเขาก็ว่า เขาว่าได้เอิ้นว่ามาใช้กรรม ต้องมีกรรมต้องมีทุกข์ต้องมีทุกข์ต้องมีเดือดร้อนและมีอุบัติเหตุถ้าเกิดเป็นมนุษย์ถ้าเกิดเป็นคน ถ้าไม่อยากเกิด หัวจักว่าว่าอยากเกิดที่จังไหน ต้องบำเพ็ญภาวนาสวดมนต์เช้าเย็นปฏิบัติตัวให้มันได้ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เกิด ทำได้ไหมล่ะถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องบ่น รับชะตากรรมต่อไป ทุกคนมีชะตากรรมทุกคน เออรับกรรมรับเวรจากของบางเทื่อบางที่บุญมาท่านมาหอดคนทิ้นท่านเท่ามันบ่หลาย มันก็ได้หน่อยๆนึง เออผู้เพิ่นสร้างบุญสร้างกุศลว่าไงเพิ่นก็ได้ก้อนเพิ่นก็ได้เงินก้อนให้ก้อนเอา ผู้บางคนก็นั่งน้อยใจนั่งไห้อีพาวาฮักอีพาวาฮักฮักแต่ภูเขาไอ้ว่าฉันว่า วันว่ามันจังฉันดิ พ่อโผดผายเมื่อชูผู้ชูคนเพียงแต่ว่าบางเทื่อบางที่ก็เอาก็ได้เด้อเด้อ เพราะว่าว่าท่านถึงวังถึงข้าว หวังห้าว่าท่านมาหอดอดเอาสักพักพ่อค่ะค่อยเป็นค่อยไปค่อยหายไปนั่นตั้งแต่หัวกับเมียนางอยู่น้ำกันนอนอยู่น้ำกันนั่งชอยกันว่าได้ดิ เป็นในเป็นเช่นน่ะนะเออเขาถือว่ายึดบ้านเราแค่จังไหนบ้านแค่จังไหนอยู่น้ำกันตักว่าที่สิบห้าสิบปีอยู่น้ำกันที่สิบห้าสิบปีแต่ยังชอยกันบ่ได้ บาดนี้มาเห็นพ่อกันอีพ่อคือว่าชอยได้ว่าจัง พ่อคือว่าได้ไปอยู่ข้างนั่ง มาให้พ่อรับผิดชอบจัง ขนาดเขานอนนั่งหลับว่ารับผิดชอบ คิดพิจารณาก่อนพูดนะลูกนะอืม ค่อยเป็นค่อยไปบุญที่ท่านห้ามว่าพี่มันกับว่าได้ดี พอที่ชิบหาชิบมันเล่นมันเล็กว่าพอว่าฉันนักว่าอีกอยู่ว่าที่ชิบหาชิบปีมันมันเล็กว่าพอ เขากับว่าเลขนั่นละที่ชิบกับหาชิบอะไร เขาว่าเอิญว่านั่นเอิญเขาเอิญว่าเลขอืม มันมันเลขว่าพอมันมันเลขว่าที่ชิบกับหาชิบน่ะนะว่าจันว่า สงสัยว่าจันเอาสงสัยมันมือนี่ว่าพออาจจะแม่นอืมมือนี่วันที่สามเมื่อมือเมื่อวันที่สามหมดมือหมดเล่นอืม สงสัยคือจะได้คือหรอก ที่สิบและห้าสิบปีอืม
อืม มื้อนี้เนาะปู่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่
ที่สามครับผม
วันอะไร
สาม
วัน
วันเป็นวันอะไร
วันพฤหัสปู
อืม
วันพุธวันศุกร์
เอาว่าให้มันถือกันเด้อมือนึงเราว่าวันจังฉันแล้วนั่งอยู่ร่ำกันกันยังว่าว่าเขากันมือนึงว่าวันศุกร์มือ
วันศุกร์วัน
วัน
นึงว่าวัน
ศุกร์
ศุกร์
วันศุกร์ปู
พฤหัส
ศุกร์แล้วปู่ยัง
ครับวันศุกร์
ชุกหมดวันบ่
แต่สิ
ครับศุกร์สนุกสนาน
ยังแต่สิกินบัดนี้
จังฉันก็มันศุกร์วันเฮอมันก็กินแบบนี้
พร้อมกินเลยปู
เออมันตรงเหรอดิ
ครับ
สี่สิบและห้าสิบเออ เอาไปกินซะ ว่าคักว่าไงว่าคักว่าไง เอาของเราอะได้ก็หรอก เอามาบ้านี้น้าว่าข้าวว่าเก่งแล้วว่ะ
โอ้
เอาว่าคักว่าไหน พ่อเก่งแล้วจะเฮ็ดเงี้ยใช้ชุดไม้แล้ว
<laughs>
จะเฮ็ดหกใช้ชุดไม้แล้ว แค่ไหนเสียไม้ได้
ไม่
คอยกินยามันหก
<laughs>
ยามันหก
เดี๋ยวจะได้พยายามเพิ่นบ่ล่ะปู่
แต่จะได้พยายามเขาว่าผู้ตัดเสียให้พ่อเดี๋ยวจะพิจารณาก่อน ถือว่าได้ให้รางวัล
โอ้
จะได้ให้รางวัลเลย โอ้เฮียแบบว่าหก
อยากเป็นสุดเดียว
ไม่หก พิจารณาแล้วไม่หกแน่นอนอืมว่าหกอ่ะมันเป็นว่าหกอืม ที่สิบห้าสิบปี ดูแลกันมาที่สิบห้าสิบปีดูแลคนมาเงินต่อตายนี่แต่ หาเงินไทยบาทมาได้ ดูแลกันมาดก มันเกิดจากทางนี้ เราต้องพิจารณาก่อนถือตรง เออก่อนถือว่ามันเป็นยังคือว่าได้นับถือพ่อก็นับถือดูได้ว่าถือว่าทานทุนให้พ่อว่า
อืม
พ่อเขาว่าได้ยุ่งบ้านน้ำเนาะ ได้คือยุ่งบ้านน้ำยังไทยว่าได้
<laughs>
มันไปจังทัน เออก็ค่อยเป็นค่อยไปได้ไหม ถึงว่าหายยังเขาเรากันเนี่ย เออว่าเป็นยังหรอกค่อยเป็นค่อยไปมันที่ได้คือความยังมา ถึงเวลาจะได้จังๆเอง ใช้บุญพ่อเขานี่คือไปนี่คือโฉกคือหมาเนาะถูกเนาะ เออผู้ละคนกับว่าใดกับน้อยใจนั่งหายเครียด เครียด ถ้าเครียดนั่งกับเราเครียดให้กับเขา เมื่อเงินอยากกูเมื่อครับ ค่ารถกูกับว่าท่านตาย ค่าบ้านกูกับว่าท่านตายมาอีหลีอีหลอมันที่ตามไปแหกมาเนี่ยกูตายคักคักมา เฮ็ดจังไรเฮ็ดจังไรเดี๋ยวมองหน้ากันว่าไรเด้หัวกับเมียกันได้มึงอย่ามามองกูนะมึงอย่ามามองกูนะคือที่ที่ใจเขาเครียดว่าต้องถือเด็กว่าอืม อ้ามาเป็นจังไร อย่าใช้อารมณ์รุนแรง
ครับผม
คอยเราคอยจาก มีสติก่อนถือแม่นวะโปรดวิจารณญาณในการรับชมของยังว่าอยู่นั่นเด้ของเกียรติและมาหาแห่งก็ว่าอยู่เออเพราะมันมีความเสี่ยง เขาก็ยังว่าอยู่
<laughs> อืม
เตือนสติทุกครั้งเวลาถือเขียนไว้แล้วเด้อบัด
ครับผม เออ
เตือนสติทุกครั้งเวลาจะถือ ถ้าไม่มีเงินไม่ต้องถือดูคนอื่นไปพลางๆเหมือนกับอีนางอะไร
ครับผม
อีนางนาคน้อยพ่อยังบอกเลยว่าไม่ต้องถือดวงไม่มีเขาก็ว่าชื่อเขาก็ว่าเสียเงิน เออว่าถือกับว่าเสียเงินเออ ว่าสิเสียจังไรมันว่าถือ มันว่าเสียแล้วมันว่าอะไรถือ แต่ว่าน้ำข้นถือผู้ขาก็ได้น้ำแล้วว่าฉันที่นั่งหนักหน่อยมาเออเพิ่งกับผากมาใหายเรางานพังความพอนั่นน่ะเลยอยู่ได้ว่าฉันว่ามันเป็นจังทันเลย บางเที่ยบางที่ ไปเรื่องดวงจากของมันกับว่าได้
อืม
ที่หกถลึงนั่นแหละ ที่หกถลึง ที่จะได้ท้องบาทมันบ่ได้ มันได้แค่หกถลึง
อืม
มันได้บ่แต่ เอาเกินก็ได้บ่ถือทาง มันเป็นจังทันดิ เวลามันถือได้ว่าเป็นตาได้ก็ได้เห็นว่าอีร่างหลาพอแห้งว่าเป็นตาได้จักไหม
อืม
อืมนั่นปู
บ้านเลขที่ห้าใจถึงพ่อชี้ต่ำทั้งหนาต่างบางแห้งแต่ว่ารถประเภทเพราะว่าพ่อเป็นคนขับเองเพราะว่า
โอ้ครับผม
อีร่างหลามันแรงปานนั้น มันคือขี่ออกหรือออกได้แค่นั้น
<laughs>
เอาเก็ตถือกันนะผัดมา ใครตัวเอาไว้ทั้งหนาก็เอาไว้แค่ พอเรียกว่าบอกที่หลังพอยันบ่ฟอนให้พ่อเนาะ พ่ออยากฟอนนิ่ง
อืม
อืม
อยากฟอนกองเงาน่ะแม่
ครับผม
อีนางหลามานั่งตรงด้วยนี่นะ พอถือไปพอถือไปพอ
สบายมาก
เอาคักคักไปพอเอาเก้าเก้าแปดเอาคักคักไปพอเก้าแปด เก้าแปดหกแปดเอาคัก
<laughs>
ขั้นพอมาบอกว่าอะไรจ้า คือว่า
อืม
พ่อก็ได้ว่าเอาไปเลยเก็บข้าว
ครับผม
ไอ้นางหลาว่ามันถือว่าอะไรมันถือว่าอะไรพอเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนตัวมันเอาไปเลยเก็บห้าพ่อก็ได้ว่าว่าอยากเชียร์พ่ออีกที่ว่าพ่อตัวดิ
ครับผม
ยังว่าเชียร์ อ้าวจากอีหยังหรอกค่ะพ่อว่าบอกแล้วก็ว่าเอา บอกแล้วก็ว่าคุ้มมาได้ก็ว่าอีนางแตงโมเบิ้งมือตาเบา เอาเก็บชวนให้ได้ได้
<laughs>
อีนางหลาก็ละเขียนมา แปดห้ากับเจ็ดห้าแต่ว่าอีนางแตงโมโทรไปเอาเจ็ดศูนย์ให้ได้ได้
<laughs>
มันก็ไปตั้งที่ก็มันที่ได้จังดัง
ครับผม
หลายโตว่าจังว่าที่หลายโตตั้งแต่เขาเขียนแต่เจ็ดห้ากับแปดห้า
อืม <laughs>
นั่นแหละดวงที่จากของผู้จักบอก มันมาได้กับที่เหตุตัง เอามาต้องให้พอได้มาพอบอชอยมา
ครับผม
เออ นั่นน่ะอยู่กับดวงกับทิ้งนะลูกเด้ออยู่กับทิ้งชะตาวาสนาของหังเอออันนี้ทิ้งเดือนวะว่าไม่ทิ้งเดือนได้กลางเดือนได้พอว่า
กลางเดือน
อืม
กลางเดือนยังไม่
โอ
ยังมีให้แก้ตัวมาเออ
้
ครับผม
อ๋อ
งวดรถไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไม่หมดเดือน
อ่า
อืมยังเหลืออีกกลางกลางเดือนอยู่อืม จะเฝ้าน้อยใจ เออไปแต่งขันหาขึ้นแต่งขันหาขอบุญบารมีพระชังกระจายอืม ขอได้เด้อพองวดเอองวดวันที่สิบหกขอได้เด้อลูกถึงได้เอาปูทั้งกระจายคืนมา จากที่ดินทั้งมาตั้งว่ากายเครื่องโตนี่เพียงหน้าเอิกเพียง
แม่นค่ะ
คือได้คืนมาเพิ่งก็อยากคืนมาแล้วล่ะ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วแต่ว่าแต่งขันให้มันถึงแล้วแต่งขันห้า
ย่างขันห้าย่างสาม
แล้วก็ย่างม้น
รอบ
ย่างม้นไปสามรอบ ใครมาตั้งใจ
อืม
เรียกว่าคำว่าอธิษฐานนะลูกเนาะได้แท้แน่นอนอืม แล้วก็จุดธูปเจ็ดสิบดอก เจ็ดสิบดอก จุดเทียนห้าเล่ม แต่ต้องจุดเทียนก่อนแล้วมันจึงจะมีแสงสว่าง
อืม
จุดเทียนจะมีแสงสว่างคืออะไรเอาธูปกำหนึ่งไทยมาดิกำหนึ่งนี่
กำหนึ่งนะปู่
เออเจ็ดสิบมันต้องใช้กำไม่เอากำกำใช้คัดเอามาใช้เทียนละอ่านมันมาแล้วเนาะ มันต้องกำให้ กำไว้ กำแล้วก็ทุบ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 แล้วอธิษฐานนะลูกเด้อ เอาล่ะ ไม่แค่นั้นมันมีอะไรมากมายไม่มีอะไรให้สงสัยไข่มดแดงก็นั่งไปหมดแล้ว
<laughs>
แต่ว่าพอได้ยินข่าวอยู่ในเมืองกรุงว่าเรื่องคนก็ได้กินไข่มดแดงมาจากจุดที่บาท
ครับ อื
ได้กินข่าวแว่วๆอยู่นะ
ม
อืม เจ็ดสิบบาทอีหลีพ่อว่าชาติมา พวกต่างประเทศได้กินเนาะเจ็ดสิบบาท
อืม
ได้กินไข่มดแดงไม่นั่งเลย
ไข่มดแดง
เออ เดี๋ยวนี้ตักค่อยไปค่อยไปนะลูกเด้อ เอาเดี๋ยวนี้ไม่แห้ง
ครับผม
ค่ะปู่
ไม่เถอะไม่หลับไม่เถอะไม่หวานแข็งก็ไหลบ้างพักไหลบ้างได้คู่มือคู่ว่านอะไรดีแหละเออขั้นมาอะไรคู่มือก็ตายได้พอว่าฉันเออพ่ออะไรแก้คัดแก้เติมถ้าพ่อมือหรือว่าที่ถามพ่ออะไรแก้คัดแก้เติมที่ชิบหาชิบที่ชิบหาชิบเท่านั้นเออเอาเอาเอา
สาธุ
สาธุสาธุปู
สามโมงครึ่งพอดี
ค่ะ แนวทางวันที่สามเดือนเก้าหกสี่เนาะ ปู่ก็บอกให้แต่งขันธ์ห้า เดินวนศาลรอบ
เออปูก็ยังย้ำตัวเก่าคือเก่า
เดินวนสามรอบ จุดธูปเจ็ดสิบดอก แนวทางวันที่สิบหกกันยาหกสี่ค่ะ
กันกระจายคือเก่า
พิจารณาก่อนเพราะว่ามันถึงวันที่
ส่วนข้างล่าง
ค่ะ
ปู่ว่าให้กินฮอดมื้อแลง สี่สิบห้าสิบค่ะ แนวทางแตงโมพารวยก็มีส่ำนี้เนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแตงโมพารวยค่ะ